5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ในวันหยุดชดเชยนะครับ มาฆบูชานะครับ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปสายนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูภาพ time frame day กันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าราคานะครับก็ยังอยู่ในช่วง range เดิมนะครับ ไม่ไปไหน นั่นก็คือการที่ราคานะครับขึ้นมาทดสอบเส้นแนวต้าน trend line ของ up trend นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนาะยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ก็เลยมีการพักตัวลงมาเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับว่าวันนี้จะเทรดยังไงเรามาดู time frame 1 ชั่วโมงครับ อันนี้ก็คือภาพที่ผมตีไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นั่นก็คือการที่ราคานะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบนะครับ order box ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาทดสอบนะฮะแล้วก็มีการกลับตัวลงมาจริงๆ ตอนนี้นะครับก็เห็นว่าราคานะครับกำลังลงมาทดสอบที่เส้นแนวรับบริเวณนี้นะครับ นั่นก็คือ 2032 นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกเช่นกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับราคาลงมาทดสอบที่แนวรับนะครับ ถ้าหลุดบริเวณนี้ไปได้นะครับ คือ 2030 นะครับ เรามีโอกาสนะที่จะ sell ลงไปต่อที่ TP ที่ประมาณสัก 2023 2022 ได้นะครับ คือบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับก็คือช่วงที่มีโอกาสนะครับ 2023 นะครับ ตีไว้ก่อนนะครับ และถ้าหลุดบริเวณนี้ไปได้นะ เราสามารถมองไปแนวรับเดิมนะครับ หรือแนวรับถัดไปที่เรามองไว้สัปดาห์ที่แล้วได้นะครับ คือบริเวณนี้นะครับ 20 14 15 นะครับ 16 นะ มันก็ลงมาให้เราได้นะ เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วก็ลงมานะครับ ใกล้ๆโซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามอง sell นะ สามารถมองแนวรับได้ 2 แนวนี้นะครับถ้าใคร sell มาอยู่นะ และคิดว่าจะปิดตรงไหนดีนะครับ ก็แนะนำบริเวณนี้นะครับ 23 กับ 15 นะแล้วก็ใครที่ถือมาแล้วนะครับ อย่าลืมกั้นหน้าทุนเพื่อล็อกกำไรไว้ด้วยนะครับAnyway นะครับ สมมติว่าถ้าราคานะครับ มันอยากจะกลับขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไปหนึ่งเลยคือเขาต้องมาทดสอบ order box นี้ก่อนนะครับ ว่าจะผ่านได้ไหมนะครับ ว่าจะผ่านได้ไหมว่าจะผ่านได้ไหมนะครับ ถ้าผ่านได้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะไปเล่นโซนถัดไปนะครับ นั่นก็คือโซนนี้นะครับ โซนถัดไปคือโซนนี้เลยนะครับ 2052 จนถึง 2057 นะครับ ผมตีคร่าวๆไว้ก่อนนะ คือบริเวณนี้นะครับ อัปเดตโซนให้เพื่อนก่อน 52 กับ57 นะครับ แต่ในวันนี้นะส่วนตัวนะครับคิดว่าเขาน่าจะ sideway อยู่ในกรอบบริเวณนี้แหละครับ 2015 จนถึง 2040 นะครับวนไปก่อนนะครับในวันนี้ เพราะว่ายังไม่มีข่าวใหญ่อะไรมากมายนะครับในวันนี้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยาก ติดตามนะครับในเรื่องของการอัปเดตกราฟเนาะถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยครับสามารถแอดเข้ากลุ่ม Line ของพวกเรา Duotrader มาได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารด้านการอัปเดตกราฟเนาะถ้ามีอะไรอัปเดตเร็วๆเนี่ยเราก็จะไปลงในกลุ่ม Line กันก่อนนะฮะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรา Duotrader ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ